ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่ สิบห้าไร่สองงานนะครับสองงานกว่าๆนิดนึง นะครับอันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับเป็นเส้นทางเข้ามานะครับ เราจะเข้า ตามถนน นะครับถนนหลวงเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยวเข้าซอยคอนกรีต เข้าซอยคอนกรีตเข้ามานะครับจากจากถนน หลวงนะครับเข้าซอยคอนกรีตมานะครับ จากจากหน้าถนนเลยนะครับเข้ามาประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ พอมาวิ่งมาถนนคอนกรีตนะครับประมาณสักร้อยร้อยนิดๆนะครับร้อยนิดๆก็จะมาลงเป็นถนนดินเดิม นะครับลงถนนดินเดิมแล้วก็ วิ่งมานะครับ เป็นถนนดินเดิมประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับแปลงนี้ นะครับเป็นถนนดินเดิมประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับที่ เป็นทางนะครับมีไฟฟ้านะครับไฟฟ้ามี นะครับ แต่น้ำประปานะครับน่าจะยังมาไม่ถึง นะครับ น้ำประปาน่าจะยังยังอยู่แค่ เพื่อนบ้านนะครับ น่าจะอยู่แค่เพื่อนบ้านตรงนี้นะครับน้ำน้ำประปา นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็กันไว้กว้างเลยนะครับเป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับที่ด้านในก็มีเพื่อนบ้านมีหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับเรา จะลงตามถนน ลูกรังนะครับเป็นถนนดินเดิมเนี่ย นี่นะครับเข้ามา เข้ามาประมาณสักห้าสิบเมตร นะครับห้าสิบเมตรก็ พอลงจากถนนคอนกรีตนะครับลงจากถนนคอนกรีตลงมา เนี่ยหัวมุมคอนกรีตจะอยู่ตรงนั้นนะครับลงมาแล้วก็เดินมานิดนึง นะครับหรือถ้าเรา นี่นะครับ พอเรา มานะครับเรามาแค่ พ้นโค้งนะครับพ้นโค้งแล้วก็เนี่ยนะครับเลี้ยวตามทางสาธารณะมาเนี่ยครับ พอ เลยเพื่อนบ้านมานิดนึงนะครับก็จะ มาถึงเลยครับ นี่นะครับ ติดกับสวนยางนะครับติดกับสวนยางของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ นะครับที่ต้องการจะขายเป็นสวนมันนะครับ บัตรมารีวิวรอบนึงแล้วนะครับตอนนั้นทางเจ้าของ เอ่อ ต้องการที่จะขายนะครับก็เปิดราคาไว้ ตอนนั้นเปิดไว้ไร่ละแสนเจ็ดนะครับราคา ต่อรองลดหย่อนได้นะครับแต่ตรงนี้ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย นะครับก็ลดลดราคาลงมาอีกนะครับให้บัตรมา รีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ ขอบเขตนะครับเนี่ยเลยแปลงนี้เลยที่ต้องการจะขายเนี่ยเนี่ยนะครับที่ปลูกมัน เนี่ยนะครับแล้วก็ยาวไปถึง ติดกับเพื่อนบ้านด้านในนะครับด้านในเป็นบ้านสวนนะครับมีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดนะครับ ขอบเขตก็ตั้งแต่เสาเนี่ยนะครับติดกับ ของเพื่อนเนี่ยนะครับติดกับสวนยางนะครับขอบเขตจะติดกับสวนยางเลย นะครับแล้วก็ยาวตามถนนไป นู่นนะครับไปถึงทิวกอไผ่ด้านฝั่งนู้น นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะนะครับเป็นทางสาธารณะใช้ร่วมกันแล้วก็ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่อยู่ด้านในนะครับก็จะผ่านทางตรงนี้ นะครับผ่านทางตรงนี้ไปนะครับก็ ผ่านทางนี้แล้วก็ไปเลี้ยวเข้านู่นนะครับไปเพื่อนบ้าน แปลงนี้เลยนะครับสิบห้าไร่สองงานนะครับ อ่าสิบห้าไร่สองงานกับอีกอ่าไม่แน่ใจว่ากี่ตารางวานะครับ นะครับเราก็คิดไปสิบห้าไร่สองงานนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลย สิบห้าไร่สองงานน่าจะประมาณหกสิบเอ็ดตารางวานะครับประมาณนี้ นี่นะครับ แปลงนี้เลยค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับเนี่ย นะครับปัจจุบันตอนนี้ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับเนี่ย นะครับทางเจ้าของปลูกเองนะครับ ถ้ามีการซื้อขายก็เดี๋ยวตกลงอ่าเรื่องมันเรื่องอะไรนะครับก็ นะครับตรงนี้ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับบ้านคลองเจ้าแรง ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เขาเรียกบ้านคลองเจ้าแรงนะครับตรงนี้ นี่นะครับดินดีนะครับปลูกมันก็ค่อนข้างจะงามเลย นี่นะครับมันปลูกมันงามมากเลย นี่นะครับค่อนข้างจะงามเลย สิบห้าไร่สองงานหกสิบเอ็ดตารางวานะครับ ตรงนี้เจ้าของลดราคาลงมานะครับตอนนี้ เหลืออยู่ที่ไร่ละแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ แสนหกหมื่นห้าพันราคานี้ยัง ยังลดได้อีกนะครับ นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจเนื้อที่สิบห้าไร่อยู่ด้านตะวันออก หมู่บ้านนะครับด้านตะวันออกหมู่บ้านบ้านคลองเจ้าแรงนะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลย เนี่ยนะครับมีหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าจากถนนสามศูนย์สี่นะครับถนนสามศูนย์สี่เข้ามา มาถึงแปลงเนี่ยนะครับเข้ามาเพียงแค่แปดกิโลเท่านั้นเอง นะครับ เป็นที่เนินนะครับระดับช่วงกลางเนี่ยสูงกว่าถนน ทางสาธารณะด้วยนะครับก็ตรงนี้ นะครับตรงนี้ แล้วก็แถวนี้น้ำจะดีนะครับเจาะโบดงบาดาลเนี่ย ขุดสระนะครับก็จะมีน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีตรงนี้จะเป็นบ่อเล็กๆหนึ่งลูกนะครับตรงเนี้ย นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางคุณพี่เจ้าของน่าจะอยากจะถมทิ้งแล้วนะครับก็จะปลูกมันนะครับเพราะว่า เป็นบ่อเล็กๆนะครับเนี่ยไม่แล้วก็ตื้นด้วยไม่ลึกนะครับ สิบห้าไร่สองงานนะครับแล้วก็ประมาณหกสิบเอ็ดตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จ นะครับต้องการที่จะขายนะครับราคา อยู่ที่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้อีกนะครับเพราะว่าทางคุณพี่เจ้าของ แจ้งไว้นะครับต้องการที่จะขายนะครับ ราคานี้คุณคุณท่านใดที่สนใจนะครับ ที่สนใจเนื้อที่สิบห้าไร่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับก็ ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับหรือโทรศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับเบอร์นี้ เป็นเบอร์ของบัตรนะครับสามารถ ติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ อยากคุยกับเจ้าของก็จะได้นัดทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ นะครับที่บัตรไม่ได้ให้เบอร์ทางเจ้าของไปนะครับเพราะว่า ก็จะมีหลายๆท่านนะครับที่โทรมาสอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับทาง คุณพี่เจ้าของก็จะไม่สะดวกรับสายนะครับเพราะว่า ก็เป็นเกษตรกรนะครับ ทำแบบนี้นะครับก็คือรับจ้างทั่วไปนะครับแล้วก็ ทำสวนตัวเองด้วยอะไรด้วยนะครับก็ นะครับก็ก็ติดต่อมาทางสมบัตินะครับได้เลยนะครับก็คือติดต่อมาเบอร์บัตรได้เลยนะครับ มาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับ อยากคุยกับเจ้าของนะครับโทรนัดได้เลยหรือว่า มาดูชอบพื้นที่อยากต่อราคา นะครับก็สามารถโทรโทรต่อกันได้เลยนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับเขาเรียกบ้านคลองเจ้าแรงนะครับตำบลเขาไม้แก้ว นะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ออกไป ผ่านโรงเรียนคลองเจ้าแรงไปนะครับประมาณแค่ สามถึงสี่ร้อย เมตรก็ไปออกถนนหลวง ถนนหลักนะครับที่ตัดจากถนน สามศูนย์สี่มาสามห้าเก้านะครับ ก็ จากตรงนี้ไปถนนสามศูนย์สี่ไปตลาดขุนวิชัยที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรี โรงพักกบินทร์บุรีศาลกบินทร์บุรีมหาลัยการอาชีพนะครับมหา โรงเรียนสายมิตรการอาชีพต่างๆนะครับก็จากตรงนี้ไปเพียงแค่แปดกิโลเท่านั้น แล้วก็จากตรงนี้ไป สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับเพียงแค่สิบสามกิโลเท่านั้น นะครับ เพียงแค่สิบสามกิโลเท่านั้น แปลงนี้นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ทำสวนนะครับหรือว่าต้องการซื้อที่เก็บ หรือต้องการปลูกบ้านอยู่อาศัยทำรั้วขอบเขตนะครับ สร้างบ้านปรับถมตกแต่งนะครับปลูกผลไม้ นะครับเจาะบาดาลเนี่ยตรงนี้จะเหมาะเลยนะครับเนื้อที่ก็กำลังสวย สิบห้าไร่สองงานกับอีกหกสิบเอ็ดตารางวานะครับประมาณนี้ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ หรือเป็นเบอร์ที่โทรนะครับโทรโดยตรงเลยนะครับก็คือเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปดนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ ห่างสนามบินสุวรรณภูมินะครับถ้าท่านเดินทางมาโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับ ถ้าเดินทางมาเปรียบเทียบจากตลาดชลบุรีนะครับ ตลาดชลบุรีนะครับระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าจากหาดบางแสน นะครับถ้าเดินทางมาจากหาดบางแสน ชลบุรีนะครับก็ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ หรือท่านเดินทางมานะครับถ้าสะดวกมาทาง วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ถ้ามา จากเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราระยะทางอยู่ที่เก้าสิบแปดกิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ หรือโทรเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับบัตรก็จะส่งโฉนดคุดแดงนะครับให้ทางไลน์นะครับ นะครับรูปแปลงแปลงนี้สวยนะครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยร้อยประมาณร้อยเมตรแล้วก็ตั้งแต่ ทิวสวนทิวกอไผ่นะครับตัดตรงไป นู่นเลยนะครับไปถึง สวนปาล์มแล้วก็สวนมะม่วงสวนผลไม้ด้านในนะครับ นู่นนะครับแล้วก็ตัดตรง สี่เหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ยิงตรงมา ถึงหน้าทางตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ยังมีอีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่แปลงใหญ่ นะครับก็คือแปลงด้านนี้ นะครับ แปลงนี้ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับอย่างที่มองเห็น หนึ่งร้อยสี่สิบไร่นะครับนู่นเลยไปถึงสวนยางด้านท้ายนะครับ แล้วก็สวนยูคาด้านท้ายนู่นเลยนะครับแล้วก็นู่นนะครับก็คือแปลงที่เป็นสวนมันเนี่ยทั้งหมด นะครับร้อยร้อยสี่สิบสามไร่นะครับตรงนี้ราคาจะสูงนิดนึง นะครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้เป็นของ นายทุนแล้วนะครับก็คือทุนมาซื้อไว้นะครับ ตั้งแต่ราคาแสนหกตอนนี้เปิดขายอยู่ที่ไร่ละสองแสนกว่านะครับสองแสนห้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามไร่นะครับอันนี้ บัตรก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้แต่คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่แปลงสิบห้าไร่นะครับราคาแสนหกหมื่นห้าพันต่อไร่นะครับแปลงนี้เลยนะครับ นะครับแปลงนี้น่าจับจองไว้แบ่ง ซื้อแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับหรือซื้อเป็นมรดกก็ก็ยังได้นะครับก็ยังยินดีเลยนะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับเจ้าของไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับเจ้าของอยู่ อยู่ไกลนะครับอยู่ที่วังตะเคียนนะครับก็ไม่มีเวลาจะมาดูแลนะครับ ก็อยู่ไกลอยู่จากตรงนี้ไปนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ห้าสิบกิโลนะครับก็เลยต้องการที่จะขาย นะครับเพราะว่ามีที่อยู่แปลงนี้แปลงเดียวที่ต้องการจะขาย นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีอยู่โซนฝั่งทางวังตะเคียนนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรนะครับธุรกิจอะไรก็ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดินสิบห้าไร่ สองงานหกสิบเอ็ดตารางวาอยู่บ้านคลองเจ้าแรงตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ